อะค่ะ ตอนนี้เราก็ยังอยู่ในร้านธงฟ้าพฤกษานานาพันธุ์ของชลบุรีอยู่นะคะ อาหารดีสินค้าเด่นนะคะ วันนี้เราก็มาพามาชมอ่าฝีมือจากคนไทยนะคะนั่นกำลังนั่งเย็บเสื้อผ้าอยู่ข้างในเลยนะคะ สวัสดีค่ะคุณพี่ทำอะไรอยู่คะนั่งเย็บผ้าอยู่ <laughs> ขยันมากเลยนะคะ เนี่ย เออวันนี้เป็นไงบ้างคะ สินค้าขายได้ไหมคะ ขายดีไหมคะวันนี้ อ๋อเรื่อยๆนะคะโอ้มาจากไหนคะเนี่ย อ๋อปทุมธานีนะคะ อันนี้ก็เป็นลายเหมือนลายไทยๆเรานี่เองนะคะ เหมือนลายผ้าขาวม้าใช่ไหมคะเนี่ย
ลายผ้าขาวม้าค่ะ
ค่ะโอ้สวัสดีค่ะพี่สาว
คอกระเช้าสวัสดีค่ะ
อ๋อ นี่เป็นลายผ้าขาวม้าไทยๆเรานี่นะคะ
ค่ะเป็นคอกระเช้ารุ่นใหม่ค่ะ เป็นผ้าขาวม้าเลยจ้ะ
อ๋อสวยงามมากเลยค่ะ
ผ้าขาวม้า
ตัวเท่าไหร่คะคุณพี่คะ
อ่าร้อยยี่สิบบาทค่ะ
อ๋อ ทุกไซส์เลยหรือเปล่าคะ
อ่าไซส์ใหญ่ร้อยสี่สิบค่ะ ไซส์เล็กร้อยยี่สิบ
อื ม เป็นไงคะวันนี้
วันนี้ก็เรื่อยๆค่ะ
อ๋อค่ะ อันนี้ก็เป็นกางเกงเหมือน
กางเกงเลผ้าขาวม้าค่ะ ใส่เป็นชุดได้เลยค่ะ
อ๋อค่ะ อ๋อ กางเกงนี่ก็ตัวเท่าไหร่คะ
ร้อยหกสิบค่ะร้อยหก
อืม ค่ะ ทุกไซส์ใช่ไหมคะ
ทุกไซส์ค่ะ free size
อ๋อค่ะ ไม่แพงนะคะร้อยหกสิบกับร้อยยี่สิบร้อยสี่สิบอ๋อทำมาจากผ้าฝ้ายเลยนะคะ
ผ้าฝ้ายเลยค่ะ ค่ะผ้าฝ้ายผ้าขาวม้าเลยจ้ะ
อืม สินค้าไทยนะคะ อ่าโอท็อปของเรานะคะ ไม่น้อยหน้าไทยเลยนะคะ ค่ะ สวยงามนะคะ ช่วยกันอุดหนุนนะคะ
ค่ะค่ะ
มาตรงนี้เป็นเป็นอ่า
อ่าเป็นชุดแสกค่ะ จากพันสองนะคะ
ชุดแสก
ลดเหลือหกร้อยเก้าสิบค่ะ
อ๋อค่ะ
ครึ่งราคานะคะวันนี้ค่ะ
อ๋อ วันนี้วันนี้ลดกระหน่ำ summer sale นะคะ
ใช่
ดูชุดที่คุณพี่ใส่นะคะสวยงามมากเลยนะคะโอ้นี่นี่
ก็นี่ค่ะ
อันนี้ present มาเต็มที่เลยนะคะ
เซ็นมาเต็มที่ค่ะนี่ค่ะ
อ๋อ นี่ค่ะเห็นไหม
free size ค่ะ
เอ่อ free size นะคะ คนตัวอวบก็ใส่ได้นะคะ
ผอมก็ใส่สวยค่ะ
ผอมก็ใส่สวยนะคะ ถ้าคนตัวอืดอย่างนี้ล่ะคะ
อืม
สวยค่ะ
ว้ายถ้าไม่ใส่นะอารมณ์เสียอารมณ์เสียนะคะนี่จะบอกให้นะคะเนี่ย ดูสิเนี่ยหกร้อยเก้าสิบนะจ๊ะ อันนี้มาทางนี้เลยนะโอ้นี่นี่ค่ะ โอ้โห นี่สวยมากเลยนะคะ
แปรรูปจากผ้าขาวม้าค่ะ
โอ้ค่ะ นี่ใส่คู่กันนะคะ สวยงามมากเลยนะ
หลายแบบหลายสไตล์ค่ะ
อันนี้ตัวเท่าไหร่คะคุณพี่
อ่า จาก 400 นะคะ เหลือ 290สำหรับงานนี้นะคะ
อ๋อค่ะ
ค่ะ
อ่าขอบคุณคุณพี่มากค่ะ
ค่ะค่ะขอบคุณค่ะ
ผ้าไทยเรานะคะ ช่วยกันอุดหนุนนะคะ สินค้าไทยนะคะโอ้นี่สวยงามมากเลยค่ะเนี่ยนี่ชอบผ้านี่ชอบ ซื้อให้เจ๊หน่อยสิซื้อให้เจ๊หน่อย
เดี๋ยวไปร้องเพลงก่อนค่อยมาเบิกตังค์
ว่าแต่ไม่ซื้อให้ได้อารมณ์เสียอารมณ์เสียอารมณ์เสียนะเนี่ยดูสิเนี่ยสวยงามมากเลยผืนเท่าไหร่คะเนี่ย
เออ
อันนี้ผืนเท่าไหร่คะเนี่ย โอ้ทั้งชุดเลยหรือเปล่า
ค่าค่าตัว
เอาเหรอ
ค่าตัวนักร้องร้อยยี่สิบ
คนละร้านเหรอเดี๋ยวอ้ายตายแล้ว สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
เป็นไงคะวันนี้
ก็ดีค่ะ
เป็นไงคะสินค้าเราจำหน่ายอะไรบ้างคะ
ผ้าทอมือค่ะ
อ๋อทอมือมาจากจังหวัดอะไรคะคุณพี่
จังหวัดแพร่
อ๋อมาคนเหนือนะเจ้า
เออ
คนเหนือนี่เนี่ยอะอย่างกับเจ้าไปหมดนะเจ้า
โอ้โหได้ทุกภาษาเลย
ลงลงทุนอะอย่างกับเจ้าหมดเจ้า <laughs> เป็นไงคะ อ่า ราคาของเราเนี่ยเป็นไงบ้างคะ มาจากอ่าทอมือเลยใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
ของอ่าเป็นสินค้าโอท็อปใช่ไหมคะ
ใช่ค่ะ
อืมเป็นไงอ่ะจำหน่ายพอได้ไหมคะที่
นิดหน่อยค่ะ
ศึกษานาการอ๋อค่ะ
ไม่ไม่ถึงกับดีมากค่ะ
อ๋อค่ะ เพราะว่าก็เนาะนิดนึงนะคะ ช่วยๆกันนะคะ
ค่ะค่ะ
ดูสินค้าผ้าถุงนะคะโอ้โหสวยงามมากเลยนะคะ คือไม่ต้องห่วงนะคะ สินค้าจากภาคเหนือเนี่ยเป็นเอกลักษณ์ของเขาเลยนะคะ ไม่ว่าจะลวดลายแล้วก็ความสวยงามนะคะ แล้วก็อ่าความทันสมัยนะคะ ของเราไม่น้อยหน้าใครเลยนะจ๊ะช่วยกันอุดหนุนนะคะ ผ้าไทยนะคะนี่นะคะ ผ้าไทยเสื้อมะห้อมนะ
ย้อมครามค่ะ
อ๋อย้อมคามจ้ะย้อมคามเจ้า
ค่ะ
เนี่ยสีสวยงามนะคะ เราเราย้อมเอ่อสีไทยๆของเราเลยนะคะ เอกลักษณ์ นี่ผ้าถุงนะเจ้าผ้าถุงเจ้าแม่นางกาสลองเจ้า งามขนาดเนอะพี่น้องเนอะนี่ตาบะไซนะอารมณ์เสียอารมณ์เสียนะเจ้า ขอบพระคุณคุณพี่มากเจ้า ไว้ขายดีๆนะเจ้า
อ่า ค่ะ
อันนี้มันเป็นโซนผ้าไทยนะคะ เราหลุดโซนผ้าไทยมานะคะ อันนี้นะคะ หมอนค่ะ ไม่ใช่หมอนทองนะจ๊ะ หมอนข้าง
ไว้ให้มารวย
ใครไม่มีผัวเหมือนอาภพรเอาไปนอนกอดได้เลยนะจ๊ะใบละร้อยเอง
อืม